เปลี่ยนปลายจมูกกดให้ความพุ่งละมุนปรากฏขั้นกว่าของการทลายข้อจำกัดด้วยเทคนิค Mor-recon ทำไม เสริมจมูกเทคนิค Mor-recon จึงเหนือกว่าเทคนิคแบบปิดทั่วๆไป ข้อที่ 1 เพราะการเสริมแบบเปิดสามารถมองเห็นโครงสร้างภายในจมูก และเข้าไปจัดการแก้ไขได้ดีกว่าการเสริมแบบปิด โดยคุณหมอจะเปิดแผลบริเวณขาจมูกเข้าไปปรับโครงสร้างผนังกั้นกลางจมูกนำมายึดที่ขาจมูกไว้ เมื่อขาจมูกมีความแข็งแรงและความยาวมากขึ้นแล้ว การเสริมจมูกเพื่อยกปลายขึ้น ก็ทำได้มากกว่าปกตินะคะ ข้อที่ 2 ลดความเสี่ยงที่ซิลิโคนจะดันปลายจมูกในระยะยาวลงไปได้เยอะมากๆ เพราะคุณหมอจะนำกระดูกอ่อนหลังหูมาใช้วางบนฐานขาใหม่ที่สร้างขึ้นจากข้อที่ 1 เพื่อใช้แทนซิลิโคนทำให้ส่วนปลายจมูกเป็นชิ้นส่วนจากร่างกายเราทั้งหมด ไม่มีซิลิโคนอยู่เลยนะคะ ซึ่งเคสรีวิวของคุณเนยในวันนี้ ก็ใช้เทคนิค Mor-recon ในการปรับโครงสร้างจมูกเช่นเดียวกันนะคะ โดยพื้นฐานเดิมก่อนเสริม ช่วงสันจมูกจะมี hump ที่ค่อนข้างชัดเจน ปลายจมูกกด และช่วงหัวตาที่ขาดมิติทำให้จมูกดูไม่ละมุน และขาดความ slope นะคะ คุณหมอตุ๊กช่วยปรับและออกแบบรูปทรงให้ใหม่ด้วยการตะไบ hump ออกและออกแบบรูปทรงช่วงหัวตาจนถึงสันให้ดูมีมิติ และมีความ slope มากขึ้น ด้วยปลายจมูกที่ค่อนข้างกดลง คุณหมอจึงใช้เทคนิค Mor-recon เข้ามาจัดการข้อจำกัดนี้ เพื่อยกปลายจมูกขึ้น ให้มีองศาและความยาวที่รับกันพอดีทำให้โดยรวมความเปลี่ยนแปลงของมิติปลายจมูกดูพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ hump ที่เคยเด่นก็ดู slope รับกันกับปลายแบบพอดี ช่วยให้ใบหน้าคุณเนยดูหวานขึ้นมากๆเลยนะคะ
3, 2, 1.